สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก จิรายุตบปากผู้ว่ากกท.ยังแถได้อีก ปมวาด้าแบนธงชาติไทย จิรายุอัดกกท.ยังแถได้อีก หากตนเป็นนายกคนแรกที่ต้องปลด คือก้องศักดิ์ เชื่อไม่สามารถแก้ปัญหาได้ จะทำคนไทยอายทั่วโลกอีก1 ปีนายจิรายุ ห่วงทรัพย์ สส.กรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีนายก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ออกมาตอบโต้กรณีฝ่ายค้าน ตั้งกระทู้ถามสด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ถึงสาเหตุที่ประเทศไทยถูกแบนธงชาติ ทำให้ไทยเสียศักดิ์ศรีในเวทีการแข่งขันกีฬาโลก โดยกล่าวหาว่าเป็นการเล่นการเมือง ว่าตนรู้สึกผิดหวังแทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีอย่างยิ่ง ซึ่งนายก้องศักดิ์เป็นผู้ว่าการการกีฬาในส่วนฝ่ายบริหาร ซึ่งพรรคเพื่อไทยใช้กระบวนการถ่วงดุลในรัฐสภาตามระบอบบริหาร นิติบัญญัติ ตุลาการ และตนได้รับมอบหมายจากมติของพรรคให้ถาม แต่กลับมาตอบโต้ว่าไม่อยากให้เล่นการเมืองในสภา ซึ่งบรรยากาศกำลังดี ฝ่ายค้านได้เสนอในที่ประชุมว่าจะให้การสนับสนุนการแก้ไขกฎหมายกรณีวาด้าในสภาเป็นวาระเร่งด่วน แต่นายก้องศักดิ์กลับทำให้เรื่องยากขึ้น นายจิรายุกล่าวว่าถ้าตนเป็นนายกรัฐมนตรีมีกรณีที่ไทยอับอายเช่นนี้แทนที่จะชี้แจงแนวทางแก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้ชื่นใจกลับออกมาโต้แย้งข้างๆคูๆทั้งที่เป็นความรับผิดชอบโดยตรงและคนแรกที่ต้องปลดก็คือผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยทั้งนี้ตนจึงขอให้นายก้องศักดิ์ตอบสังคมในประเด็นดังต่อไปนี้ 1. เหตุใดกกท.จึงไม่รักษาหน้านายกรัฐมนตรีและประชาชนคนไทย 2. สาเหตุที่แท้จริงที่ไทยถูกห้ามชักธงชาติคืออะไร 3. เหตุใดไทยเป็นเพียงไม่กี่ประเทศที่ถูกแบน 4. วาด้าได้ตักเตือนมาแล้ว 10 กว่าครั้งก่อนแบนแล้วเหตุใดจึงไม่แก้ไข 5. เหตุใดร้อยกว่าประเทศทั่วโลกจึงได้ไม่มีปัญหาเหมือนกับประเทศไทยเขาทำอย่างไร 6. การอ้างเรื่องอธิปไตยเหตุใดจึงเป็นเฉพาะที่ไทยประเทศทั่วโลกเขามีปัญหาหรือไม่ในการตรวจสอบของวาด้า 7. เป็นความบกพร่องของระบบบริหารของกกท.และรัฐบาลใช่หรือไม่ 8. การออกมาพูดเช่นนี้หมายความว่ากกท.ไม่ต้องการเสียงสนับสนุนจากสภาในการแก้ไขกฎหมายเร่งด่วนใช่หรือไม่ 9. ความเสียหายของเอกชนผู้ให้การสนับสนุนที่ถอนตัวหลังถูกแบนในภาพลักษณ์นักกีฬาไทยในสายตาเวทีโลกเกี่ยวกับการใช้ยาโดปที่วาด้ากล่าวหาตีมูลค่าเป็นเงินกี่หมื่นกี่แสนล้านที่ประเทศเสียหาย 10 หากทำแถบธงชาติไปติดกางเกงหรือให้วิ่งชูธงชาติตามคำแนะนำของรัฐมนตรีแล้วเกิดวาด้าแบนขึ้นมาอีกครั้งจะเสียหน้าซ้ำซ้อนมีการวางแผนรับมือเรื่องนี้ไหมผมเป็นผู้บรรยายเป็นผู้สื่อข่าวกีฬามานานคนวงการกีฬาที่ใกล้ชิดกับวาด้าบอกกับตนว่ารู้สึกผิดหวังกับการตอบกระทู้ของรัฐมนตรีและผว.กกท.กีฬาโยนความผิดให้วาด้าแทนที่จะหาทางแก้ไขเพราะเป็นกติกาสากลที่ใช้ร่วมกันทั่วโลกประเทศ 99.5% ก็ไม่มีปัญหาเว้นเสียแต่ประเทศที่มีระบอบเผด็จการอย่างเกาหลีเหนือก็โดนแบนเหมือนกับไทยจึงอยากให้รัฐบาลไทยและการกีฬาสำรวจตัวเองว่าผิดพลาดอย่างไรแล้วเร่งแก้ไขดีกว่าออกมาแก้ตัวหรือโยนว่าเป็นปัญหาของคนอื่นนายจิรายุกล่าวอีกว่าตนจะเชิญนายก้องศักดิ์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเข้ามาชี้แจงในคณะกรรมาธิการกิจการศาลที่ตนเป็นประธานหลังวันหยุดปีใหม่ทั้งในเรื่องความผิดพลาดของการบริหารงานของการกีฬาแห่งประเทศไทยและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมทั้งการใช้งบประมาณจำนวนมหาศาลที่ลึกลับซับซ้อนแบบเทน้ำเทท่าในช่วงสถานการณ์โควิดปี 63-64 ที่ผ่านมา เนื่องจากปีหน้าจะมีการแข่งขันระดับอาเซียนและเอเชีย รวมทั้งระดับโลกเป็นจำนวนมาก และอยากรู้ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้น 1 ปีนับจากนี้ กระทรวงกีฬาและการกีฬาแห่งประเทศไทยจะรับผิดชอบอย่างไร ตนไม่อยากให้คนไทยอายซ้ำอายซ้อน และไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหน เมื่อทุกชาติสามารถขึ้นธงชาติได้ ยกเว้นประเทศไทย ทั้งนี้เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 64 ในการประชุมสภาที่มีนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่ประธานในการประชุม นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาชี้แจงแทนนายกว่าวันที่ 28 ธันวาคม 64 ตนจะนำเรื่องดังกล่าวให้ครม.พิจารณาถึงผลการเจรจากับวาดาร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย กกท.และสำนักงานกฤษฎีกาเมื่อวันที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมามีผลการเจรจาเป็นที่พอใจของทั้งสองฝ่ายและวาดาตอบกลับการแก้ไขแล้วและหลัง 28 ธันวาคม ครม.มีมติอย่างไรตนจะแจ้งให้สภาทราบและคาดว่าหลังจากนั้นต้องส่งให้สภาพิจารณาทั้งนี้ไม่แน่ใจว่าจะออกเป็นพระราชกำหนดหรือพระราชบัญญัติและตนขอให้ประธานสภารีบบรรจุวาระพิจารณาตามลำดับและขอให้สส.
สนับสนุนในวาระแรก วาระ2และวาระ3ด้วย เพื่อให้สามารถออกเป็นกฎหมายได้ภายในเดือนมกราคม 65 และไม่ว่าออกเป็นพรก.หรือพรบ.แล้ว หน่วยงานไทยจะเร่งหารือปลดล็อกโทษแบน เพื่อให้ทีมชาติไทยสามารถใช้ธงชาติไทยให้ทันแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมที่ประเทศจีนได้นายพิพัฒน์กล่าวว่าตั้งแต่ปี 62 วาดาเคยท้วงติงการทำงานของไทยมาต่อเนื่อง และได้แก้ไขเป็นไปโดยลำดับ และล่าสุดที่เป็นเหตุให้วาดาแบนไทย เพราะก่อนหน้านั้นไม่สามารถยอมได้ เพราะมีประเด็นที่เกี่ยวกับอธิปไตยของประเทศไทย โดยใช้อำนาจเข้าไปตรวจโดยไม่แจ้งให้นักกีฬา สมาคมรับทราบในสถานที่ใดก็ได้ยามวิกาลทั้งนี้ในประเทศไทยหากจะเข้าไปตรวจใครในยามวิกาลต้องขอหมายศาลดังนั้นจึงท้วงติงเพราะรับไม่ได้เนื่องจากกระทบสิทธิส่วนบุคคล ประเทศไทยเป็นรัฐาธิปัตย์วาดาเป็นองค์กรเอกชนที่กดดันให้ทำตามสิ่งที่ต้องการโดยเฉพาะการออกกฎให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าตรวจสารกระตุ้นกับนักกีฬาในสถานที่ใดก็ได้และยามวิกาลซึ่งผมเชื่อว่าคนไทยทั้งชาติไม่ยอมรับหรืออยู่ใต้อานัตใครนายพิพัฒน์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ